เอ้ยยากจังเลยกออากากออาคา ABC อ่ะ
ไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยเนี่ยก็เอ๋ยก็ไก่อ่ะ
โอ้ยแต่ว่าบอสไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย
บอสไม่ตั้งใจเรียนนะสิชื่อยองฮีก็ไม่ได้
เดี๋ยวก่อนนะอะไรเนี่ยกอเอ๋ยกอไก่คอไข่อยู่ในขวด
อยู่ในแล้วตั้งหาก
ว้าย
อย่างนี้ต้องซ้ำชั้นแน่นอนเลยอ่ะบอสอ่ะ
ไม่เอาเราหนีไปเล่นข้างนอกกันดีกว่า
จะไปเล่นที่ไหนหรอ
นี่ไงนั่นไงอะไรก็ไม่รู้
อายายอ่ะ
นั่นไงดูจิ
อายายเหรอ
ตามมาตามมาเร็วยองฮีเร็ว
ตามมาเหรอ
นี่กระดึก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 
จะไปไหนกันเนี่ย ทำไมบอสวิ่งเร็วจังเลยอ่ะ
โอ้ คานช้าจังบอสติด speed มานี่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 
บอสติด speed มาเหรอ
เร็ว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  มาดิมาดิมาดิ
ไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย
นี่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 อุ้ยอุ้ยเกือบตกน้ำเนี่ย
อายายเหรอ
นี่ไงบ้าน fun house
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อ๋อบ้าน fun house มาเร็วมาเร็ว
เอ้ยมันมีบ้านหลังใหม่ด้วยเหรอ
โอ้ ใช่แล้วเป็นบ้านหลังใหม่หลังใหญ่ด้วยแหละ
ว้าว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 ดีจังเลยนะ
โอ้ไม่อยากกินนมเราจะไปเล่นน่ะ เราจะไปเล่นแล้วเราจะไปเล่นเราจะไปเล่น อู้
โอ้ดูชีดูชี
อู้ ฮาลูฮาลามากเลย
ดูในบ้านนี้ชี ว้าวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
โหมีของเล่นเยอะไปหมดเลยอ่ะ
ดูชี มีของเล่นเต็มไปหมดเลย
โอ้ยไม่เอาพี่เลี้ยงเราจะเล่นน่ะเอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้โห มีของเล่นลูกบอลด้วยอ่ะ
เฮ้ยเอ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะเป็นเหมือนท่อนซุงสีน้ำเงินนี่นี่นี่อะไรอ่ะ
อะไรเหรออะไรเหรอ
อันน่าจะเป็นกระสอบทรายเนี่ยหมุนหมุน
เว้ย
ทำอะไรได้เนี่ย
ดูตรงนี้สิ ตรงนี้มีลูกบอลให้เราเล่นด้วยล่ะ
มีลูกบอลด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
ลงไปได้ด้วยเหรอ โอ้อยู่นี่เองง
ดูนีู่สิดูนี่สิ
โอ้โหสีฉดไฉมากเลย
สีสวยมากเลย
โอ้สนุกสนุกสนุก
สีสวยอ่ะ ดูจีดูจีเตะบอลได้ด้วย
นี่เอ้ยข้างนอกฟิงมาแล้วฟิงร้องไห้ใหญ่เลยอ่ะฟิงเป็นไรอ่ะ
ร้องไห้เหรอ
เออฟิงร้องไห้อ่ะดูดิ
ร้องไห้ทำไมอ่ะ
ไม่รู้โอ้ดูจิโอ้ ตรงนี้มีอะไรด้วยเราขึ้นยังไงเนี่ย <laughs> ขึ้นไม่ได้ได้แล้ว
ขึ้นยังไงอ่ะขึ้นไม่ได้อ่ะ
ปีนไม่ขึ้นอ่ะได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
โอ้ยยองฮีตรงนี้มีอะไรฉุงฉุงด้วยดูดิ
อะไรอ่ะบอสอะไรเหรอ
มาเร็วตรงนี้ฉุงฉุง
อะไรจุ๋งจุ๋งอ่ะ
นั่นไงบันไดฉุงฉุง
โอ้บันไดจุ๋งจุ๋งเหรอ
บันไดฉุงฉุง
แล้วเราจะขึ้นกันไปเหรอ
นี่เลยมาเลยนี่ตามมาโอ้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 
อ๋อบอส
โอ้โอ้โอ้ลื่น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 
บอสรอเราด้วยดิ
ลื่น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 
โอ้ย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 ขึ้นลำบากอ่ะอ๋อบอส
ลื่นลื่นไปแล้วไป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  มาแข่งกันใครถึงก่อนกันเร็ว
ขึ้นไม่ได้อ่ะอ๋อขึ้นไม่ได้
โอ้ทีเรื่องเรียนน่ะได้ทีเวลาปีนไม่มีกำลังกายมาเร็ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ่ะไอ้หนักอ่ะหนักอ่ะ
ไปไปเดี๋ยวบอสช่วยดันก้นมา
อ่ะแล้วอ่ะขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
โอ้พี่เลี้ยงเราบอกว่าพวกเราทำได้ดีมากเลย
อย่า
นี่
ดูเพื่อนจีน้ำลายยืดไปหมดแล้วเนี่ย
เพื่อนหิวเหรอ
อายังฮีก็เหนียวเหนียวก้นแล้วว่ะ
อ๋อฟิงนายหิวเหรอ โอ้ยโอ้ยโดนกระแทก
อะไรเนี่ย
อ๋อต้องหลบสิ่งกีดขวางตรงนี้ไง
อุ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย
มาเร็วยองฮีมาเร็ว
กำลังไปนะกำลังไปนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวขอไปตรงนู้นก่อนเราจะไปเล่นต่อ
ตรงนี้มันมีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยเหรอเอามันต้องหลบสิ่งกีดขวางอย่าไปชนมันนะ
นี่อะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยยองฮิงโดนมันกระแทกหน้า
เฮ้ยยองฮีอันนี้อะไรเนี่ย
ไอยองฮีโดนมันกระแทกหน้าแล้วอ่ะ
อ่ะ เป็นยังไงอ่ะ
เจ็บอ่ะเจ็บอ่ะ
โอ้ตรงนี้มีที่ชายเดอร์ด้วยโอ้
พี่ชายใหญ่เด้อเหรอ
โอ้ยบอสล่วงมาแล้วอ่ะโอ้ย
ขอไปเล่นด้วย ขอไปเล่นด้วย
โอ้ยบอสกิ้งลงมาแล้วอ่ะ อ้าว
โอ้ย
โอ้ยอะไรกิ้งหลุนๆไปเมื่อกี้โอ้
ยองฮีเองอ่ะ
นี่คนหรือลูกขนุนเนี่ย
ยองฮีเอง
อ้าวฟิงเจ็บเหรอฟิง โอ้ฟิงน่าจะเจ็บอยู่นะตรงนี้มีอย่างอื่นอ้าวมานอนอยู่ตรงนี้ไหมอ่ะยองฮี
<laughs> สนุกอ่ะ ทำไมเขาลุกไม่ขึ้นน่ะ
ยองฮียกขึ้นมาเร็ว
อ๋อขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นได้ยะ
เอาไปเราออกยังไงกันดีอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
เราออกไม่ได้อ่ะเราจะปีนออกอ่ะ
มันยังปีนออกไม่ได้อ่ะ
ทำไมไม่ได้อ่ะ
ลูกบอลมันเต็มมาดิ
ลูกบอลมันบังนี่ได้แล้วได้แล้วมาแล้ว
ได้เยอะได้เยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยฮะเหนื่อยฮะเหนื่อยอ่ะ
เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ
ไปไหนเนี่ย
อันนี้อะไรยองฮี
ไอ้ยายเหรอ
นี่มีอะไรไม่รู้อ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย สูงสูงอุ้ยสูงสูงเฮ้ย
อะไรอ่ะ จุงจุงเหรอ
จุงจุงมาเร็วจุงจุง
ไอ้จุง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 
ทุกคน
ไอ้จุงจุงเอ้ยเอ้ย
เอ้ยจุงจุง
อ่ะเอ้ยโอ้จุงจุง ไอ้บอสยองฮีขึ้นไม่ได้
เอามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
โอ้ย
อุ้ยจุงจุง
ยองฮีนี่เรียนเก่งนะแต่ว่าไม่ค่อยมีแรงต้องออกกำลังกายเยอะๆมั่งรู้เปล่า
อ่ะ ขึ้นไม่ได้โอ้ยเฮ้ยนึกว่าจะขึ้นไม่ได้ใช่แล้วบอส
ไหวไหมเนี่ย
ก็ได้อยู่นะ เกือบไปแน่เมื่อกี้เกือบตกอ่ะ
นี่เราแอบพี่เลี้ยงได้สำเร็จแล้วเนี่ยพี่เลี้ยงหาเราไม่เจอเลยเห็นเปล่า
จริงเหรอพี่เลี้ยงหายไปแล้วเหรอ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไอ้ยายเหรอ
อ๋อเป็นสะพาน
จะพันไม่ถ้าเราตกไปเราจะเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
เขามีอันนี้กั้นไว้นี่ไงพอดีหัวเราเป๊ะเลยเราลอดก็ไม่ได้
เฮ้ย นั่นไงพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงไปไหนแล้วเมื่อกี้ตามเรามาไปไหนแล้วอ่ะ
พี่เลี้ยงลงไปข้างล่างแล้วอ่ะลงไป
ยังไงเจอแล้วเจอแล้วเจอพี่เลี้ยงอ่ะ
เราจะลงไปหาพี่เลี้ยงยังไงอ่ะ
จะลงไปเหรอ
อ๋อนี่ไงพี่เลี้ยงอยู่นี่แล้วนี่ไง
ไหนอ่ะเอานี่ไงพี่เลี้ยงเรามาแล้ว
โอ้ยชักหิวแล้วว่ะ
โอ้ยพี่เลี้ยงมาป้อนนมแล้วอ่ะ
หิวแล้วด้วยอ่ะ
เขายังชั่วหน่อยนะ
ตรงนี้ทำอะไรได้อ่ะ
ทำไมยายเหรอ
มีแต่สไลเดอร์ลงไปเหมือนเดิมอีกแล้วอ่ะเอ้ยต
ใช้ยายเด้อเหรอ
รงนี้บอสเจอทางลอดเป็นอุโมงค์สีเหลืองอ่ะ
เฮ้ยทำไมบอสวิ่งไปเร็วจังเลยอ่ะยองฮีตามไม่ทันแล้วเนี่ย
ฮะบอสเป็นคนแข็งแรง
บอสแข็งแรงอะไรน้ำลายยืดแล้วนะ
<sighs> แต่ว่าบอสเริ่มหิวแล้ว
เฮ้ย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 ค่อยๆลงไปค่อยๆลงไปโอ้ยมันมีอุโมงค์อ่ะบอส
ใช่เป็นอุโมงค์สีเหลืองทางนี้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  อ้าวนี่เล่นจนหลับเลยอ่ะ หลับเฉยเลยว่าแต่ว่ามันก็ง่วงแล้วเนอะนอนเลยละกันเอามันตรงนี้แหละโอ้ยพี่เลี้ยงมาอ่านหนังสือให้ฟังอีก